สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็คือวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 นะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ก็คือช่างของการไฟฟ้านะครับมาติดตั้งหม้อแปลง 250 kVA นะครับผม อันนี้นะครับผมกำลังใช้เครนยกอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือทำห้อง เก็บตู้ไฟนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เลย ให้การไฟฟ้านะครับมาติดตั้งหม้อแปลงนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่1แล้วกันนะครับผมให้รับชม ไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปที่2เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนดู นะครับที่ทำการเข้าสายของตู้ MDB เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ครับสายไฟที่ช่างของการไฟฟ้าเขาเตรียมมานะครับผม อันนี้ก็คือ185นะครับ สแควร์มิลนะครับผม นะครับห้องด้านซ้ายมือนะครับผมก็คือห้อง MDB นะครับผมห้องตู้ไฟนะครับ เพื่อนๆก็รับชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม อันนี้นะครับก็คือรางไฟที่เราจะเอาเข้าที่โกดังนะครับผม นี่ช่างเขากำลังร้อยสายไฟนะครับลงมาด้านล่างนะครับผม ในการล็อกสายด้วย ลวดอลูมิเนียมแบนนะครับผม ก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับเรียบร้อยดีนะครับผม นะครับที่ร้อยลงมากับเสาไฟฟ้านะครับ อันนี้เขาก็เผื่อสายไว้เยอะนะครับผม เพราะว่าต้องเอามาเข้าที่ตัวมิเตอร์ไฟแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปด้านบนเพื่อจะเอาไปต่อตรงฟิวส์นะครับผม เพื่อนๆก็รับชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นช่างของเราเองนะครับอันนี้ช่างของเราเองนะครับสายที่เราจะเอาเข้าที่โกดังนะครับผม เป็นสายทองแดงนะครับผมอันนี้สายขนาด70 square mil นะครับผม เราใช้เป็นแบบ double นะครับผม double ก็คือไฟ3เฟสนะครับ แต่ละเฟสเราจะใช้คู่หนึ่งนะครับผมก็คือ2เส้น นะครับสาย70 square mil นะครับผมL1 ก็คือ2เส้น L2 2เส้น L3 3เส้นแล้วก็ neutral ก็ นะครับ